สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเบิงสวนครับ สวนทุเรียนบัวคำเนาะ
ค่ะ บัวคำ
พิกัดพิกัดก็ รัตนบุรี บ้านน้ำคำหมู่ที่ห้า
อันนี้ก็พอตัดแต่พอตัดไปแล้วหน่วยหนึ่ง
อ่า บ้านน้ำคำหมู่ที่ห้าตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง คนสิบ่เชื่อได้ว่า บ้านธาตุมีสวนทุเรียนมีหลายสวนอยู่ได้เนาะ
มีหลายสวน
เออหากแต่สวนนี่น่าสิเป็นสวนใหญ่กว่าหมู่เพราะว่าต้นมันหลายครับ เออเพิ่นเพิ่นเก่ง เพิ่นก็ปลูกมาตั้งแต่ปีหกสิบเนาะล็อตแรกเนาะ
จ้ะล็อตแรกหกศูนย์
อุ้ยต้นนี้แหม คักอีหลี เอ้ยจักหน่วยนี่แม่นติ
สิบสี่
สิบสี่โอ้
สิบสี่สิบห้าหน่วยหน่วยหนึ่งตัดไปแล้วตัดไปลอง
อืมสุกบ่
ไปลองชิมเนื้อดูไปดูเนื้อ
เป็นจั่งใด
ผ่านค่ะ
ผ่านผ่าน
ค่ะ
เออ
แต่ว่าต้องลองชิมเด้อแต่ผ่านแต่ละคนมันคือกันเด้อทางนี้มักแบบ
บ้านเฮามีละเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ สวนทุเรียนอยู่นี่จักต้น เบ็ดเสร็จรวมแล้ว
เบ็ดเสร็จถ้า
ทั้งทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ เบิ่งครับเบิ่งสวนทุเรียน
ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบประมาณนั้น
โอ้
ก็สิลงเพิ่มอยู่ค่ะ
อืมฟังพูดแม่นบ่
สิลงเพิ่มค่ะลงเพิ่มอีกประมาณ
เออกำลังปรับเพราะว่า
ประมาณร้อยต้นสิลงเพิ่มอีก
เพราะว่า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้แล้วมันมันเริ่มฮู้แล้ว <laughs> แม่นเนาะ
แม่น
มันเริ่มฮู้แล้ว เริ่มฮู้แล้วเริ่มฮู้แล้วเพิ่นก็สิ
มันเริ่มฮู้แล้วก็สิ
นี่แหละครับ ความขยันเด้นี่ ขยันแล้วก็
ขยันอดทน
อดทนหนึ่งขยันอดทนหนึ่งมีทุนนำเด้อ <laughs> ปลูกทุเรียนนี่ต้องมีทุนแน่แล้วก็
มาสิพาไปเบิ่งทางนี้
เบื้องต้นก็คืออดทนแหละ อืม
อันนี้ปลูกปีหกสองแต่อันอันนี้เพิ่งจะได้สองปี
อ่านี่นี่สองปีครับนี่
ต้นนี้เพิ่งสองปีไปแล้วหน่วยหนึ่งอันนี้มันติดหาจ้ะมันเป็นปีแรก
นี่นะ อ
ได้หาหืน่วย
ม ทางโค้งบ้านน้ำคำเฮานี่ละ ถามว่าสวนทุเรียนบัวคำ ติดต่อประสานมา โอ้ยอีพอต้นนี้คือมันหน่วยอยู่ต่ำแท้นี่ อีพอ มาเบิ่งก่อนอีพอต้นน้อยๆก็เป็นหน่วย นี่ นี่ต่ำๆเด้อนี่ครับนี่
ดกค่ะเต็มเลยดอก
อืมนี่นี่ห้อยมันเนาะ
ดอกมันค่ะ
อืมแต่ว่า แต่ว่าเฮาเฮาลองลองเอาไว้น้อยก่อนแม่นบ่
ก็ก็ต้องตัวนี้เอาไว้สิบสิบหน่วยก็โอเคค่ะมีแต่อันนี้
อืม
น้อยกว่าหมู่ได้มารัดแล้วตัดแล้ว
ห้อยเฮาตัดไปแล้วติ โอ้
ลิ้นจี่มีสามต้นกำลังลองหน่วยหรอกปีนี้ลองน่าจะอันประมาณนี้ก็สามโลแล้วได้นี่
เออเออ ตัวนี้สามโลได้นี่ประมาณนั้นแหละอืม
ค่ะสามโลกว่า
ตัวนี้ไก่ไก่ไก่ยังนี่
อันนี้ยังค่ะประมาณกลางเดือนแหละ
อื มอืมอืมอืม
อันนี้ก็สิได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งวันก่อน
สิได้แล้วแม่นบ่
สิบห้าเดือนสามนี่กลางเดือนอันนี้กลางเดือนได้กินจ้ะ
โอ้ โอ้กลางเดือนนี่กลางเดือนครับนี่ ลูกใหญ่ครับนี่ผู้นี่บ่ต้องห่วงดอกเบิ่ง
อันนี้ก็สิประมาณห้าโลแหละ
เออ เขาเหมาแล้วแม่นบ่นี่
นี่ จ้ะตอนนี้เมาส์พัดเอาปลายมาติด
อืม
นี่พร้อมพร้อมจะส่งแล้วนี่
พร้อมแล้วแม่นบ่นี่
นี่
แน่มึงสิขำๆเนาะ
ค่ะ แม่ค่ะมันเป็นน้ำตาลเหรอ
อืม
พร้อมแล้วนี่
คือถือกินหอมๆว่ะ
บ่แม่นมันรักสุกหรอก
มันบ่แม่น นั่นอีหลี
อีหลีบ่
อืม ไปกินเดี๋ยวนี้
อืม อันนั้นมันบ่ค่อยชื้นฮะ
มื้ออื่นครับมื้ออื่น พรุ่งนี้กี่โมงถึงเปิดสวน
น่าจะประมาณสิบ
สิบเนาะเพราะว่าเสร็จจากนั้นก็น่าสิ
จ้ะน่าจะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณ
สิบโมงไปแล้วเนาะ อืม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 นี่เบิ่งหน่วยมัน
ต้องตัวนี้ใหญ่กว่ามู
เอ้ยต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เบิ่งโคนมัน
จ้ะ
อู้ปีหน้ามึงดกคักเด้อนี่แนมเบิ่งเนี่ย
ใหญ่กว่ามูบัดนี้ หน่วย นี่นี่กิ่งกิ่งบอนเสือกแดงหน่อยๆนี่ไหมสองหน่วยไหม
เออ เออ
สิบกิโลกว่า
<laughs> สองหน่วยนะ
จ้ะสองลูก
สมมติกิ่งน้อยๆอู้ต้นนี้จักหน่วยนี่ต้นนี้
ต้นนี้ยี่สิบแปด
อีพอ ฮะ
ยี่สิบแปดหน่วย
ยี่สิบแปดหน่วยพี่น้องเบิ่ง ปาดว่ะ
แต่ว่าของพันเพิ่นนี่ซ้ำนี้เพิ่นได้เป็นหาสิบนะ
ก็แม่นอยู่แหละเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันกับพ่วง
เออ แม่นอยู่หักแต่นี่นี่ก็ถือว่าหลายเด้อ ยี่สิบ
อันนี้
ปาดเบิ่งหน่วยนี่ครับพี่น้องนี่ เออ
อันนี้มีแต่ผู้อันนี้มัน
อุ้ยตัวนี้
มันมันบ่มีไผเหียงอาหารนะนะโอ้ยลืมเอาไหมมาทำนะ
อืม มันใหญ่เนาะ
มันคือสิงาสิหัก
ใหญ่คัก หน่วยมันน้อยมันก็ใหญ่แล้ว
อืมมันมันน้อยมันก็ใหญ่บัดนี้มัน
โอ้มันใหญ่ดีไหม
มันบ่มีไผเหียงอาหารมันก็เลย
ผู้มันใหญ่ไหม อีเบิ่งตัวนั้นแฮงดก
เจ้ามาถ่ายทางหลังนี่สิอู้นี่
อุ้ยเบิ่งครับนี่ นี่เบิ่ง ตุ้มตุ้มเลยแหละนี่ อุ้ย
เดี๋ยวพาจ้องไว้แต่ว่ามันสิตัดบ่ได้สิเขียน